สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่น้องสิงห์เข้าครัวเนาะมื้อนี้เฮ็ดหยังก่อไฟพี่น้อง ดังไฟพี่น้อง สิย่างเนื้อกินกับข้าวเหนียวร้อนๆยามมื้อเช้าเนาะ เนื้อเราก็หมักเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง รอให้ไฟติดก่อนเนาะสิได้ไปย่าง สิมาปิ้งเห็ดป่นก่อนพี่น้อง กินป่นเห็ดเนาะพี่น้อง จีมักพริกปิ้งหัวหอมเนาะพี่น้อง สิเฮ็ดแจ่วเห็ด โอ้ย ปิ้งเห็ดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ยังร้อนอยู่เลย เราก็สิป่นใส่ใบขิงหอมป่อเราเนาะปลูกไว้ข้างบ้านพอได้กินเด้พี่น้อง ตำหอมๆเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องสิงห์สิป่นเลยเนาะอาจสิเสียงดังหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าข้างบ้านเพิ่นซ่อมบ้านเนาะ แม่น้องสิงห์ถ่ายเองสิสั่น ป่นเห็ดไปนำก็เลยเอาเนื้อย่างไปนำนะพี่น้องบ่เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ เพื่อป่นเห็ดแล้วกับเพิ่นก็ใกล้ๆสิสุกเนาะ ตำแจ่วแล้วเราก็สิเอาเห็ดลงนะพี่น้อง ชึบ หั่นเรียบร้อยเนาะถ้าบ่หั่นแล้วมันเป็นเส้นพี่น้อง ชึบ แล้วก็เอาหอมลงเลยพี่น้อง ใส่ผงนัวจักหน่อยนะพี่น้อง แล้วแม่น้องสิงสิตำเลยเนาะ แล้วล่ะพี่น้อง หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวสิตักใส่ถ้วยเลยเนาะแจ่วเห็ดเฮาก็แล้วเนาะพี่น้องแจ่วเห็ดหรือว่าป่นเห็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วจัดใส่จานเรียบร้อยแล้วก็ มีแจ่วนะพี่น้อง แจ่วบักพริกดิบใส่บีเด้อพี่น้องกินกับมัน ปิ้งซี้นหรือเนื้อย่างเนาะอ่าพี่น้องเห็นบ่ เฮาป่นเห็ดแล้วก็เนื้อเฮาก็สิสุกพอดีว้า ป้าโธ่พี่น้องหอมห่อยๆ <coughs> หอมห่อยๆ เดี๋ยวรอให้มันสุกอีกจักหน่อยเนาะพี่น้อง อ่าตอนนี้เนื้อเฮาก็ได้ที่แล้วเนาะพี่น้อง โอ้ยน่ากินบ่ เฮาย่างไฟอ่อนๆเนาะ เพราะว่าไฟแห้งบ่ได้เดี๋ยวเพิ่นมัน มันสิไหม้ อันนี้ก็ยังมีไหมนำพี่น้อง โอ้ยอากาศเย็นๆกินของร้อนๆแซ่บหลาย เรียบร้อยแม่น้องสิงถ่ายเองเฮ็ดเองพี่น้อง น้องบัวเพิ่น เขาไปเอาน้องแล้วก็เลย เนาะ เสิร์ฟใส่จานเลยพี่น้องโอ้ยควันหวนๆ อะเด้อพ่อแม่พี่น้อง จานได้ตำบักหุ่งอีกดอกพี่น้องจานหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปตำบักหุ่งกันก่อนเด้อจะสับบ่แล้วเด้อพี่น้อง <laughs> มันต้องมีแนวเผ็ดๆกินกับเนาะแจ่วก็ยังบ่สู้ตำบักหุ่งฮะ เดี๋ยวไปตำบักหุ่งกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าวหนึ่งอ่ะมีผู้ซอยพี่น้อง ป้าโถมีผู้ซอยโอ้เจ้าว่าเพื่อจะได้คลิปแต่ละคลิปออกมาพี่น้องเอ้ย ก็
ป้าโธ
ตำแบบลาวๆเด้อพี่น้อง เอา ลงไปเลย น้ำมะขามเปียกอ่าโถ ปลาแดก เอาเอาบ่ได้ใส่มะเขือเทศมะเขือเทศเด้อพี่น้องมีปลาแดก แป้งนัวแล้วก็มะขามเปียก น้ำตาลแค่นั้น ตาม
อ่า
ผู้ซอยพี่น้อง นี่ ต
บ่หลายเนาะ
<laughs> เฮาเฮ็ดแบบว่าลูกทุ่งเลยเนาะพี่น้องตำแบบอยู่ทงไร่ทงนาหั้นนะแต่บ่มีหยังทงนา มะขามปลาแดกแป้งนัวเท่านั้นแหละ แต่เฮาก็ยังกินได้เนาะ มันก็แซ่บ แต่แม่น้องสิงห์มักรสชาติแบบนี้มากเลยพี่น้อง เขือเทศแต่มันอยากออกแบบ กินมันเด้อเนาะ เรียบร้อยแซ่บแล้ว
คักปานหยัง มามา
เดี๋ยวเติมปลาแดกจักหน่อย ขาด ความนัวเนาะ
เอาใส่นี่เลยบ่
อืม ง่ายๆสไตล์แม่น้องสิงห์พี่น้องแต่รับรองความแซ่บความนัวนี่ เอาพิซซ่ามาแลกกับบ่ยอม
อ่ะ
ว้าวสิเอาข้าวเหนียวลงไปนะ
อ่ะ เทเลย
สีสันพี่น้อง มื้อนี้นะสิบ่ได้กินให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าไอ้สร้างเพิ่นเจาะสว่าง เตะเตะอยู่นะ เสียงดังแฮงฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องสิงห์หน่อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ
มามาพ่อแม่พี่น้องมากินนำกัน
มีซุปเห็ดที่นำเสนอไปแล้ว แล้วก็มีย่างเนื้อ
ตำบักหุ่ง
มีตำบักหุ่งพี่น้อง ง่ายๆ
มามาพ่อแม่พี่น้องน้ำลายแตกแล้ว
มามาพี่น้อง
มากินนำกันเด้
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อ